ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหูช้างอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเดินทางไปดูอึ่งสีทองที่บ้านของนายประดิษฐ์ปิ่นทองอายุ 36 ปีที่บ้านเลขที่ 129 หมู่ที่ 6 ตำบลหูช้างซึ่งมีการพบอึ่งคู่สีทองที่แปลกกว่าอึ่งธรรมดาโดยเชื่อว่าจะมาให้โชคถึงหน้าบ้าน โดยนายประดิษฐ์เจ้าของบ้านเผยว่าช่วงคืนที่ผ่านมาได้เปิดประตูบ้านหลังจากฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อมองไปเห็นอึ่งคู่สีทองอยู่ตรงหน้าบ้านจึงได้จับขึ้นมาดูเนื่องจากเป็นอึ่งสีแปลกเพราะตนเคยเห็นแต่สีดำจากนั้นได้นำอึ่งสีทองมาให้ชาวบ้านที่เคยออกหาอึ่งกลางคืนดูชาวบ้านก็ไม่เคยเห็นอึ่งสีนี้มาก่อนและต่างมีความเชื่อว่าน่าจะมาให้โชคกับเจ้าของบ้าน ทันนี้หลังจากชาวบ้านทราบข่าวก็ไม่พลาดนำธูปมากราบไหว้กับเจ้าที่เจ้าทางและบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าหากอึ่งสีทองตัวดังกล่าวมาให้โชคกับชาวบ้านในครั้งนี้ก็จะนำอึ่งไปเลี้ยงไว้ในบ่อให้เป็นอย่างดี จากนั้นชาวบ้านก็จับอึ่งมาดูเห็นเป็นตัวเลข78บางคนก็เห็นเป็นเลข79ส่วนเลขธูปคล้ายกับเลข29หรือ89ซึ่ง29นั้นตรงกับเลขที่บ้าน129ด้วย สำเนาทองศรีรายงาน ประชาชนจำนวนมากพาครอบครัวเดินทางเข้ากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธกุมารทองเจ้าสัวเหงเจ้าแม่ตะเคียนและพระพิฆเนศที่บริเวณอาสมฤาษีเนรธาตุพุทธิคุณถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลข9เพื่อขอโชคขอพรและเพื่อความเป็นสิริมงคล อีกทั้งภายในอาสมฤาษีเนรได้จัดให้มีการอาบน้ำมนต์ฟรีและมีพิธียกพ่อแก่ทุกวันอาทิตย์พร้อมลงหน้าหน้าทองเจิมเส้นวาสนาเจิมกระเป๋าเจิมเคสโทรศัพท์และเจิมรถ ทั้งนี้คอหวยยังแห่สองเลขอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วยหน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธโดยวันนี้ได้เจอกับเฮงเฮงเชิญยิ้มที่มาขอโชคกับฤาษีพรหมเมธและจุดธูปเลขมงคลด้วย นอกจากนี้ประชาชนยังเข้ากราบไหว้พระสังกัจจายและหลวงพ่อมีในวิหารรวมถึงถ้ำจินดามณีที่มีเจ้าเงาะและพญานาคที่เพิ่งเปิดให้ประชาชนได้เข้าไปชมสักการะภายในอาสม สำหรับเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ในงวดนี้ได้แก่เลข0 1 2 3 4 6ส่วนเลขที่ลอยจับกลุ่มกันคือเลข321และ406สนชัยคล้ายแก้วรายงาน ได้มีพระพุทธรูปโผล่ออกจากจอมปลวกใต้ต้นโพโบราณอายุกว่า500 ปีขนาดกว่า10 คนโอบ ภายในบริเวณวัดต่อมใต้บ้านสันหนองเขียวตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา จนสร้างความแปลกแก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะชาวบ้านพากันมาดูพร้อมกับขอพรและโชคลาภจากการสังเกตต้นโพโบราณพบว่ามีขนาดสูงใหญ่ใต้ต้นโพจะมีไม้ค้ำที่ชาวบ้านนำมาประกอบพิธีค้ำและวางไว้รอบต้นโพเพื่อความเป็นสิริมงคล และพบว่าตามโคนต้นโพมีเศษซากพระพุทธรูปที่แตกหักซึ่งชาวบ้านนำมาวางไว้เมื่อนานวันก็จะมีจอมปลวกสร้างรังขึ้นมาครอบพระพุทธรูปจนกลายเป็นที่แปลกตาว่าพระพุทธรูปโผล่ออกมาจากจอมปลวก โดยชาวบ้านพากันมาดูพร้อมกับขอพรและโชคลาภไปด้วย ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน วัดธรรมปัญญาตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจัดพิธีสวดพุทธาภิเษกสวดเสริมสิริมงคล โดยมีพระครูสุธรรมปัญญาวุฒิเจ้าวัดวัดธรรมปัญญาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์โดยมีพระเกจินั่งอธิษฐานจิตสวดมหาพุทธาภิเษกสวดเสริมสิริมงคล โดยมีประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก สำหรับวัดธรรมปัญญาเป็นวัดเก่าแก่อายุเกิน100 ปี มีหลวงพ่อเสาห้าพระประธานในอุโบสถความพิเศษของโบสถ์ที่ชาวบ้านนิยมมาทำบุญคือมีบ่อน้ำอยู่ใต้โบสถ์เป็นบ่อน้ำที่ไม่แห้ง โดยผู้ที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาจะไปที่วัดธรรมปัญญาเพื่อทำการลอดโบสถ์ไหว้พระทำบุญโดยเฉพาะหลวงพ่อเสาห้าพระประธานภายในพระอุโบสถ สมบัติเนินใหม่ราชนเนินใหม่รายงาน ตำรวจสภ.แม่สวยจังหวัดเชียงรายพร้อมกับแพทย์และกู้ภัยแม่สวยเข้าตรวจสอบเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิตบริเวณถนนสายบ้านวาวีหมู่ที่1ตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายในที่เกิดเหตุบนถนนพบร่างนายธกิจหมาเยอะอายุ 43 ปีชาวบ้านตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย มีอาชีพเป็นพ่อค้าเร่นอนคว่ำหน้าเสียชีวิต ใกล้กันนั้นมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีน้ำเงินล้มอยู่กลางถนน1คัน จากการตรวจสอบสภาพศพพบว่าถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดบริเวณด้านหลังจำนวนหลายนัดเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุมาจากเรื่องส่วนตัวเพราะผู้ตายเป็นคนพูดจาโผงผางและมีประวัติเคยมีเรื่องกับผู้อื่นอยู่เป็นประจำส่วนประเด็นอื่นนั้นยังไม่ตัดออกไปและจะทำการสืบสวนสอบสวนเพื่อหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไป ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน